สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับวันนี้พี่วุฒิมาจารึกแสวงบุญนะครับที่วัดแสงธรรมวังเขาเขียวนะครับอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นวัดซึ่งอยู่ในป่าครับอยู่ในป่าเขียวขจีครับปกคลุมไปด้วยแมกแมกไม้ครับ เงียบสงบดีจริงๆนะครับณวัดแห่งนี้ครับไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับเขาเขียนไว้นะครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของผู้ที่จะมาสงบจิตสงบใจครับมาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับแล้วพี่วุฒิก็จะพามาฮะพามาที่เจดีย์ครับเจดีย์เขาเรียกว่าเจดีย์สีแสงธรรมวิสุทธิมงคลนะครับสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับโดยพระอาจารย์โสพลครับสมโนครับเป็นประธานในการก่อสร้างพระมหาเจดีย์แห่งนี้ครับสวยสดงดงามมากๆเลยครับพระมหาเจดีย์ณสถานที่แห่งนี้ครับมีทั้งหมดสามชั้นนะครับชั้นบนครับ ประดิษฐ์ครับอัฐของหลวงตามหาบัวครับหลวงตามหาบัวแห่งวัดบ้านตาดนะครับ อยู่ที่ขอนอุดรธานีนั่นนะครับและแล้วก็สถานที่แห่งนี้นะครับพระอาจารย์โสพลครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตามหาบัวแห่งวัดบ้านตาดนะครับอุดรธานีนู่นนะครับ ก็ท่านก็ได้มาสร้างพระมหาเจดีย์แห่งนี้ครับแล้วด้านบนก็ก็เลยเอาอัฐครับหรือเอากระดูกของหลวงตามหาบัวเอามาไว้ข้างบนนี้กับเอาอัฐบริขารของหลวงตามหาบัวครับเอามาเก็บไว้ข้างบนนี้ครับเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาระลึกถึงท่านนะครับและชั้นสองหรือชั้นหนึ่งนะครับก็จะมีลวดลายสวยงามมากๆครับขึ้นไปกราบไหว้พระไปนั่งสมาธิกราบขอพรกันนะครับขอบอกนะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับไม่ใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับทุกคนที่เข้ามาในสถานที่แห่งนี้ควรเคารพสถานที่ด้วยนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับอย่าใส่กระโปรงสั้นและก็ขาสั้นเข้ามานะครับเข้าวัดครับใส่กระโปรงยาวนะใส่กระโปรงยาวๆคลุมถึงลงมาถึงตุ่มได้ยิ่งดีนะครับแล้วก็อย่าใส่ขาสั้นเข้ามานะครับที่นี่ก็ห้ามเด็ดขาดเลยครับเพราะว่าเขาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมจริงๆนะครับมีพระมหาเจดีย์ครับตั้งตระหง่านอยู่ฮะอยู่ใจกลางวัดครับท่ามกลางป่าเขียวขจีณบริเวณแห่งนี้นะครับล้อมรอบไปด้วยน้ำครับสวยครับมาถ่ายรูปกันครับเราเข้ามาแล้วเข้ามาด้วยความเงียบสงบครับอย่าอึกทึกคึกโครมนะครับเข้ามาที่วัดแห่งนี้นะครับควรจะทำจิตใจสำรวมสงบเรียบร้อยนะครับมาด้วยใจเคารพแห่งพระพุทธศาสนานะครับเรามาจรรโลงพระพุทธศาสนากันนะครับเราเข้ามาวัดนี้มาทำบุญได้ครับมาหรือว่าคนอยากจะมาปฏิบัติธรรมครับก็มาปฏิบัติธรรมได้นะครับณที่วัดแห่งนี้นะครับเขาก็จะ ใส่บาตรเช้าครับเวลาเจ็ดโมงครับแล้วก็ทำวัดเย็นวันปกติก็ประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันไหนครับที่เป็นวันพระแปดค่ำนะครับเขาจะปฏิบัติธรรมครับตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งจนถึงเที่ยงคืนนะครับแต่ถ้าเกิดวันใดตรงกับวันขึ้น วันสิบห้าค่ำแล้วกัน วันนั้นเขาจะปฏิบัติธรรมครับตลอดทั้งราตรียันเช้าเลยนะครับที่นี่เขาเข่งนะครับเป็นวัดเข่งวัดป่าครับสายวัดป่าสายเดียวกับหลวงตามหาบัวนะครับมาปฏิบัติธรรมนะคนไหนครับจิตใจฟุ้งซ่านไม่สงบครับอยากจะหาความสงบในพระพุทธในบวรพระพุทธศาสนาครับมาที่วัดแห่งนี้ได้ครับวัดแสงธรรม วังเขาเขียวครับอยู่อำเภอวัง วังน้ำเขียวนะครับนครราชสีมานะครับเป็นวัดสวยวัดแห่งหนึ่งเงียบสงบจริงๆเลยครับเงียบแล้วพระมหาเจดีย์แห่งนี้ก็สวยครับสีขาวตะงานครับอยู่กลางใจกลางวัดเลยท่ามกลางป่านะบริเวณนี้ล้อมรอบด้วยป่าเขียวขจีไปหมดเลยครับเงียบสงบจริงๆครับพี่วุฒิเข้ามาแล้วก็เออรู้สึกวังเวงดีนะครับเข้ามานี่รู้สึกจิตใจมาถึงพระมหาเจดีย์จิตใจก็เงียบสงบ รู้สึกเป็นปิติดีนะครับพี่วุฒิก็มาเข้ามาทำบุญครับเอาความดีครับเรามาทำความดีสะสมความดีกันสร้างเสบียงบุญกันณสถานที่แห่งนี้ได้นะครับแล้วก็เลยเห็นความสวยความงามของสถานที่แห่งนี้ก็เลยเก็บภาพมาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับที่ติดตามพี่วุฒิไว้นะครับพี่วุฒิครับทำช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวขึ้นมานะครับเพื่อสวครับหรือเพื่อเพื่อนๆที่ไม่ได้ออกไปไหนอยู่กับบ้านนะครับบางคนนี่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนต้องทำงานอยู่กับบ้านครับก็กดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับจะได้เอาภาพดีๆเอาสิ่งดีที่พี่วุฒิไปเที่ยวพี่วุฒิก็จะเหมือนว่าเป็นสายตาให้กับทุกคนครับดวงตาให้กับทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะครับมาเปิดโลกกว้างให้กับทุกคนที่อยู่ทางบ้านก็จะได้ดูคลิปของพี่วุฒินะครับพี่วุฒิทำคลิปนี้ไม่ได้ตังค์นะครับมีแต่เสียตังค์อย่างเดียวนะครับไม่ได้ตังค์สักบาทสักสลึงนะครับแต่ว่าทำเผื่อแผ่ครับเผื่อแผ่ให้กับทุกคนได้รู้ได้เห็นว่าณจังหวัดนี้เขามีสถานที่อะไรสวยงามขนาดไหนก็มาเผื่อแผ่กันนะครับวันนี้พี่วุฒิอยู่ที่วัดแสงธรรมวังเขาเขียวอำเภอวังน้ำเขียวนะครับจังหวัด นครราชสีมาครับวันนี้กราบสวัสดีมีความสุขครับเมื่อกี้ลงคลิปไปแล้วแต่ลืมผ้าครับมือกดปล่อยคลิปออกไปโดยที่ไม่มีเสียงนะครับ